1น,นาทีกับกะปะอปทผู้ขับขี่จำนวนไม่น้อยที่มองข้ามผลกระทบจากการขับรถผ่านถนนที่มีลูกระนาดโดยหารู้ไม่ว่าแรงกระแทกจากล้อรถเพราะการขับผ่านลูกระนาดอย่างรวดเร็วโดยไม่ระมาัดระวังทําให้ระบบช่วงล่างของรถยนต์เสียหายต้องนํารถเข้าซ่อมระบบช่วงล่างอย่างน่าเสียดายดังนั้นการขับขี่รถยนต์บนถนนที่มีลูกระนาดขวางถนนที่ส่วนใหญ่มักถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วของรถเนื่องจากอาจเป็นถนนที่มีพื้นที่แคบหรือเป็นถนนส่วนบุคคล ซึ่งมักจะพบตามถนนในหมู่บ้านหรือซอยที่ไม่ต้องการให้ขับขี่ด้วยความเร็วสูงเมื่อต้องขับบนถนนที่มีลูกระนาดผู้ขับขี่จึงควรเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นด้วยการลดความเร็วใช้เกียร์ต่ำขับให้ช้าๆและให้สัญญาณแตรตามโอกาสเพื่อลดความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุในบริเวณดังกล่าวเมื่อไม่มองข้ามความปลอดภัยอันตรายก็จะน้อยลงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกลองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม